นี่เคียนายรู้ไหมว่าอีกไม่กี่อึดใจเดียวเราก็เจอกับบ้านผีสิงที่นายเป็นคนเจอมาแล้ว
มันมีจริงๆเหรอมันมีจริงๆใช่ไหม
นี่ไงข้างหน้านายเนี่ยนี่ไงตามแผนที่ที่ฉันก๊อปมาจากใน Google เลย
มันมีจริงๆด้วยไอเราก็หาเล่น
นี่ไม่ต้องมากลัวเลยวันนี้แหละฉันบอกเลยว่าคลิปนี้ต้อง1 ล้านวิวในการทำคลิปล่าท้าผีในครั้งนี้ฉันบอกเลยนะแต่ว่าฉันว่าผีมันก็ไม่ค่อยมีจริงเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอนายเข้าไปในบ้านใช่ป่ะนายต้องแบบว่าเฟกนิดนึงแบบว่าโกหกนิดนึงว่าแบบนายแบบรู้สึกแบบมีกลิ่นรู้สึกแบบมีเสียงคนเดินอะไรเงี้ยโอเคป่ะ
ๆเหมือนมีคนมองเราอะไรอย่างนี้เหรอ
ประมาณนั้นนิดนึงเพราะว่าส่วนใหญ่ผีมันก็ไม่ค่อยมีจริงอยู่แล้วใช่ไหมล่ะแต่ว่าถ้านายเข้าไปในบ้านอะนะทำแบบ action นิดนึงนะแบบว่าแบบเหมือนการแสดงนิดนึงว่ามีผีอะไรเงี้ยประมาณนั้นอะ
acting โอ้โหโอเคจะพยายาม
มาโอเคงั้นเดี๋ยวฉันจะเริ่มถ่ายกล้องแล้วนายอยู่ข้างหน้าเร็ว3 2 1 action
โอ้โห สวัสดีทุกคนครับวันนี้เราอยู่
วันนี้ก็อยู่กับรายการล่าท้าผีใช่ไหม
ใช่แล้วครับวันนี้เราจะมาล่าท้าผีในอินเทอร์เน็ตที่เฮี้ยนที่สุดในอันดับ
ใช่แล้ว
top 5ครับ
แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับบ้านที่โคตรจะน่ากลัวแล้วก็มีคดีเรื่องแบบอุ้ยทุกคนได้ยินไหมฮะรู้สึกจะมีเสียงคนเดินในบ้านนะครับเดี๋ยวคนจะต่อใส่เสียงโอเค
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอเคโอเค
รู้สึกว่าจะมีเสียงคนเดินในบ้านครับตอนนี้โอ้ตอนนี้
โอ้โห
เฮี้ยมากเลยฮะอุ้ย
เมื่อกี้เหมือนมีใครมองด้วยครับ
ผม ใช่ครับเหมือนอุ้ยใช่เหรอนายเจอคนมองเหรอ
ครับเมื่อกี้เหมือนมีคนมอ้งเลย
อุ ยคุณน่ากลัวเลยตอนนี้เราจะขึ้นชั้น2กันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับโอ้โหตอนนี้อุ้ยฉันได้กลิ่นประหลาดเชียนายได้กลิ่นเหมือนฉันไหม
กินนี่กินนี่มัน
โอ้ยกลิ่นศพเน่าอ่ะเอ้ยจริงจริงจริงเหม็นเน่ามากขึ้นมาโอ้ยเดี๋ยว
อะไร
เดี๋ยวมาดูนี่อันนี้นายไม่ได้เตรียมใช่ปะ
ไม่ได้เตรียม
โอเคมานี่ไม่ต้อง action โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เราเจอกับพิธีกรรมอะไรก็ไม่รู้นะครับที่ค่อนข้างจะแบบโหน่ากลัวมากโอ้โหแล้วก็มีหนังสือเกี่ยวกับก็มีอักษรโบราณนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องปีศาจแล้วก็มีรูปตัวอะไรก็ไม่รู้ครับหน้าตาเหมือนแพะเลยแขนขายาวด้วยแต่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะฮะประมาณนี้
สามีฉันว่ามันแปลกๆแล้วนะ
ทำไม
มันยังใหม่อยู่เลยอะ
ก็จริงนะเทียนติดอยู่เลยใช่มันคัดกัน โอ้ยนายกลัวอะไรขนาดนั้นวะเนี่ยอันนี้กลับก็ได้โอเคไหมแต่ว่านายต้องเป็นคนตัดต่อคลิปนี้ด้วยถ้านายจะกลับอ่ะ
มัน ไปเช็คข้างนอกก่อนไหมเพื่อ โอ้โหก็ได้
กลับก็ได้โถให้กลัวอะไรนักหนาไม่รู้ฉันไม่สนุกกับการอัดคลิปเพราะว่านายขี้กลัวนี่แหละนะ
มันแค่มันใหม่เกินไปเพราะว่าแบบพิธีกรรมมันยังไอ้นี่อยู่เลยอะ
ใหม่ก็ใหม่แม่งเอ้ยไปกลับก็กลับ
ครับ Official
เอ้ยเดี๋ยวนะเคีย ฉันลืมกล้องหรือเปล่าวะนายว่าอยู่ที่บ้านหลังเมื่อกี้ปะ
อะไร เอ้ยเดี๋ยวนะกล้องก็ไม่ได้อยู่กับฉัน
มานี่
อยู่ในกระเป๋าเปล่า
ไม่อยู่นะไม่อยู่โอเคเดี๋ยวฉันลองบินโดรนไปดูก่อนเคียเดินไปด้วยอ่ะถ้าสมมติอยู่จะได้แบบจะได้กลับไปถ้าไม่อยู่จะไม่ต้องกลับไงโอเคฉันโดนบินแล้ว
โอ้
นั่นไงบ้านหลังเมื่อกี้เดี๋ยวฉันต้องบินเมื่อกี้เราถ่ายอยู่ชั้นไหนนะชั้น2ปะ
ไหนกล้องเห็น ชั้น3ป่ะ
ชั้น 2 2หรือ3ปะ
น่าจะ 3 2 3 3นี่ชั้น 3 เออกล้องละเออว่าเดี๋ยวเรากลับไปเอาด้วยเร็ว
โอ้นั่นไงกล้องอยู่นั่นไงเห็นไหม โอ้ โอเคกล้องอยู่นั่นแล้วตกลงมันคืออะไรวะนะที่เขาไอ้ที่มันมีหนังสือเราก็ไม่ได้เซตอะเนาะแปลกๆเหมือนกัน
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
นั่นอะไรอะนายเห็นไหม
เอ้ย
ตัวบ้าเลยวะเนี่ย
ต้นไม้เหรอไม่ใช่ต้นไม้แพ้เหรอ
ไม่ใช่ต้นไม้เฮ้ยหน้าเหมือนแพะเลยแต่ว่า เฮ้ยเฮ้ยมันตามเรามาเพื่อน
เฮ้ยมันเดินแปลกๆแพะขายาวแปลกๆเฮ้ย
โอ้ย ลงมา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 ตัวบ้าอะไรวะเนี่ยเฮ้ยกูตามไม่
มันเหลือกล้องอะกล้องเอาพังอีกโอ้
กล้องช่างมันเถอะเพื่อนไปแล้วเพื่อนมันตามมาแล้วเพื่อนตัวบ้าอะไรวะเนี่ย
ไปสามีว่าฉันไม่ได้ไม่เป็นฉันไม่ได้ไม่เป็น
นายหนีไปทางนี้ แย่แล้วอย่านะมาตามฉันมาช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันต้องปีนขึ้นเขาก่อนช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยมันตามไปแล้วโอ้ยอย่านะ โอ้ยเคียเราอยู่ไหนวะเนี่ยเพื่อนเอ้ยเคียตื่นแล้วตื่นต้องกระทืบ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 
มันจมเมื่อกี้มันจมน้ำเลย
อุ้ยทำไมปากนายมีน้ำอยู่เลยเมื่อกี้นายเพิ่งจมน้ำมาเหรอตัวก็เปียกเนี่ย
เออใช่
เฮ้ยเราอยู่ไหนวะเนี่ยเพื่อนเราอยู่ในป่าที่ไหนวะเนี่ย
เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ป่าโกงกลางอะเนี่ย
มีใครอยู่ไหมครับ
อุ้ย ดูนี่ กระดูก
กระดูก
กระดูก นี่กระดูกไก่ด้วยกระดูกคนเนี่ย
กระดูก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกใจเลยโอ้ยโอ้ย
กระดูกตัวเบลอเลยกระดูกตัวเบลอเลย
ขึ้นบนต้นไม้เพื่อนขึ้นบนต้นไม้ขึ้นบนต้นไม้
ขึ้นบนต้นไม้ขึ้นบนต้นไม้ไม่ได้ขึ้นไม่เป็นไม่ใช่ลิง
โอ้ย โอ้ยชึบชึบโอ้
ฮึบฮึบ
ยเกือบไปแล้ว
ฮึบฮึบ เมื่อกี้มันจับขาฉันมันขึ้นเป็นมันขึ้นเป็น
เกือบโอ้ยมันขึ้นไปด้วยมันขึ้นไปด้วย
มันขึ้นเป็น
มันเอามือไต่ต้นไม้มันเอามือเกี่ยวต้นไม้
แล้วเราต้องไปไหนไซมี่เราต้องไปไหน
ไม่รู้เพื่อนหาทางออกจากป่า
มันมีแต่ป่ามีแต่ป่า
อยู่ใต้เท้าฉันเราต้องหาทางออกจากที่นี่ได้อาจจะ
มันมีแต่ต้นไม้มันมีแต่ต้นไม้
มีรูหรือไม่ก็จะมีโอ๊ยฉันล่วงแย่แล้ว ข้างหลังนายข้างหลังนายมาตามนายอยู่ ตัวบ้าเลยวะเนี่ยมันจะไม่มีทางอื่นเลยเหรอวันนี้ฉันต้องหาก่อน
อุ้ยมันตามมาเลยตามมาเนี่ยมันไปแล้วไปดีแล้วไปดีแล้ว
มันต้องมีทางออกสักที่หนึ่งที่ออกจากป่าแห่งนี้ได้มาเจอฉันว่ะเพื่อนมาเจอฉันมาเดิน
แต่มีต้นไม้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 ไม่รู้มีแต่ต้นไม้ต้นไม้ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน
จะอยู่กับนายเนี่ย ขึ้นบนใช่ต้องหาทางขึ้นบนก่อน
ขึ้น ตอนนี้มันต้นเดิมนี่หว่า
ตามไปแล้วมาตามไปแล้วขึ้นบนแล้วโอเคเกือบ
ขึ้น มันไม่มีทางเลยแซมมี่เมื่อกี้ดูมาแล้ว
โอเค ใช่มันไม่เจอทางจริงหรือว่ามันจะขึ้นมันต้นไม้เป็นบ่อเพื่อน
โอ้ลวงแล้ว
มาแล้วข้างหลังนายข้างหลังนายโลกกันดีแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่อยู่อะไรอะ
โอเค ไปไหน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 แซมมี่หายแซมมี่ไหนหายไปไหนแซมมี่
นี่ลงมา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  อุ้ยมันคือต้นไม้อะไรก็ไม่รู้เพื่อนมันมีทางไปต่อด้วยเนี่ยนี่แหละคือทางออกของเรา
นี่สระอิสระ
ที่ไหนวะเนี่ย
อะไรวะ
นี่มองโถอะไรมีต้นไม้ล้มด้วยอะ
ค้างคาว
ที่ไหนวะเนี่ย
อะไรวะ
ไม่รู้อะแต่ระวังไอตัวเมื่อกี้มันตามมาได้ตัวลงไอตัวเมื่อกี้มันคือตัวบ้าอะไรวะเนี่ย
มันคือแพะที่มีกระดูก
ใช่แต่เป็นแพะอะไรที่มันแขนยาวขนาดนั้นน่ะใช่ว่ามันเป็นแพะที่กระโหลกเหมือนคนแล้วก็แต่มันก็คือแพะนั่นแหละแต่มันแพะน่ากลัวเกินไปป่ะ
ซึ่งมันมีขามีแขนและขาเหมือนคนเลยนะ
ก็จริง งั้นเราไปกันต่อดิเพื่อน
ไป
มาแล้ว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 
แม่ มันรู้เรื่องที่เราพูดจริงเลยว่า
เฮ้ยไม่รู้ใช่ป่ะมันเป็นคนเดี๋ยว
โอ้โห
เดินดีๆด้วยระวังตกลงไปข้างล่างมันดำมืดอย่างกับอนาคตของนายเลยอะ
โอ้ขาขาวระวัง ระวังระวังขาขาวระวังขาขาวแบทแมน
ข้างข่าวไม่มากัดเราตอนนี้หรอกไอ้บ้าเฮ้ยใช่ความใช่เงามืดเหรอแบทแมนเนี่ยเพื่อนอุ้ย
เอ อ ใช่ อสุรติการไง
มันเดินตามไปแล้วมันเดินตามไปแล้วมันยิงเราไปแล้วเพื่อนโอ้ย
มาแล้ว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 
ระวังนะข้างล่างดำมากดำเหมือนอนาคตนายเลยลงเร็วไป
มาแล้วมาแล้วโอ้โหมาแล้วมาแล้ว
ลงมามันตามไปแล้วมันตามไปแล้วอุ้ยตัวบ้าเลยวะเนี่ยอุ้ย
เออมันดูดเป็นด้วย
ยังมีกระโดดอีกเนี่ยโอเคลุกขึ้นมา
อุ้ยลวงกูติด
ทำไมมาเร็ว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 
มาแล้ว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 อย่าพักอย่าพัก
อุ้ยอุ้ย โอเคเดี๋ยวมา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 เขาจะมา
เฮ้ยมาตามมาตามมาตามมาไวมากมาตามมาไวมาก
รู้อยู่ได้ยินเสียงฝีเท้าได้ยินเสียงปากมันได้กลิ่นปากของมันด้วยลงมาลงมาลงมา
หูกินปากมันมีจะกินข้าวมันมีกลิ่นเลือด
ตามมาตามมา ใช่มันกำลังหิวกระหายในตัวเรามันเป็นสัตว์ป่าที่เป็นนักล่าอะไรเนี่ยต้องมีหลายรูจังอะเฮ้ย
โอ้ ตาน
โอ้ยชิบหายแล้วกระโดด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 ปึ๊บปึ๊บ
เราไม่รอแน่เราไม่รอแน่เราไม่รอแน่
เฮ้ยไม่ใช่ทางตันเพื่อนไม่ใช่ทางตันทำไม
ไอ้เทนทางนี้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 
ต้องมีโอ้ย ไปดึงฉันไปไม่ได้มันติดมันตามที่ดูโอ้ยอ๋อมันจะมีไม้ที่มันสามารถทะลุได้ไม้ยี่ห้ออะไรปะเนี่ย แอบ ด้วย เฮ้ยต้องรอมันมาใช่ไหมเพื่อน ต้องรอมันมาแล้วเดินไปก่อน เงียบไว้ เงียบไว้ แค่เราเงียบ ทุกอย่างก็จบเหมือนไม่ได้กินหรือเปล่าวะ ไม่หรอกมั้ง โอเคแต่ดูมือดูตูดไปดิ
มันเหมือนคนจริงด้วยมันเหมือนคนมากๆ
ใช่ ใช่โอเคไปแล้วโอ้ยวิ่งโคตรไวด้วยเพิ่งไปแล้วโอเค เราน่าจะกลับทางเดิมไม่ได้ต้องไปต่อว่ะเพราะว่าทางเดิมไม่มีกระโดดกลับไปได้แล้ว
อะไรอ่ะทำไมกระดูกเต็มเลยวะ
นั่นดิตรงนี้มีโลงศพด้วยเพื่อนมีศาสนาคริสต์ด้วยนี่มันเป็นโลงศพแบบรูปบวกอ่ะอุ้ยอะไรวะเนี่ยมีคนโดนจับด้วยอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ย
อะไรอ่ะ
มันไปไหนแล้ววะไอ้ตัวเมื่อกี้ตรงนี้บ้านอะไรเนี่ยเหมือนบ้านคนเลยเราจะเข้าไปไหม
ไม่รู้มันน่าจะยังไม่มาสักพักนะ ไป
จะเข้าไปไหม
เรามีแต่ต้องไปข้างหน้าป่ะมันมีแต่ต้องไปข้างหน้านะ
เข้าจริงเออ เข้าจริงเออ โอ้ โหฉันว่านะเจ้าของบ้านเนี่ยมันต้องไปบูชาอะไรบางอย่างแน่เลยหรือว่ามันในหนังที่แบบไอสัตว์เลี้ยงไอตัวที่มันไล่เราเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบลูกเจ้าของบ้านอะไรเงี้ยแล้วลูกเจ้าของบ้านก็ตายเหมือนในพล็อตเรื่องหนังอะไรเงี้ยป่ะแล้วก็เจ้าของบ้านก็เลยชุบชีวิตลูกตัวเองมาแล้วลูกเองกลับกลายเป็นแพะอะไรเงี้ยเพราะว่าใช้เครื่องเส้นเป็นแพะอะไรเงี้ย
มันก็มีโอกาสเป็นไปได้แล้วเราคือกลุ่มพระเอกที่มาแล้วก็จะตายตอนจบเหมือนกับในหนัง
พูดทำไมพูดทำไมพูดทำไม
เ
พูดทำไม
ดี๋ยวไปทางเดิมไปทางเดิม
แล้วเมื่อกี้มันมีกุญแจต้องหากุญแจไปต่อเนี่ย
แล้วต้องหากุญแจไง
โอ้มีหุ่นด้วยมีหุ่นฟางด้วยเนี่ยกุญแจฉันว่าข้างหน้าอาจจะเป็นทางเฮ้ยข้างหน้ามีกล่องด้วยอาจจะเป็นอาวุธลับเราต้องหากุญแจมาเปิดแล้วเพื่อน
อาวุธลับอะไรวะมันเป็นกล่องห้องเก็บของไหมอะ
ไปได้ไงรีบก่อนเฮ้ย เสียงมันมาไกลๆแล้วเร็วเร็วเร็วช่วยหาแล้ว
ป่าอะไรวะมันไม่มีอะไรเลยเพื่อนไม่มีอะไรเลย
อะไรที่มันเหมือนกุญแจหรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นเอาไว้แง่
มันในห้องมันมีแค่ทอชไม่เอาในห้องอะ
ทั้งมันเป็นแต่ทอสหรือว่าทอสคือคันโยก
อะไรมันจ้า
เปิดประตูก่อน มันกำลังพังประตูเข้ามาแล้วเพื่อนมันกำลังมาแล้ว
มาแล้วเอาประตูมันดังทำไมดังทำไมดังทำไม
โอ้ยหรือว่าทอสคือกุญแจ
ทอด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 
ชาวบ้าน
มันจะเข้าไม่ได้มันติดแขนอยู่มันติดแขนอยู่
เหมือนในหนังทอดบางทอดมาคือกุญแจเนี่ยเพื่อนนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเอามาเฮ้ยนี่แหละเปิดเลย
โอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว มาเร็วมาเร็ว
สวยเข้ามาเข้ามาเข้ามาปิดเลยหวังว่ามัน
ปิ ดโอเคประตูเหล็กนะจะอยู่เวลาไม่ต้องพัก
จะพังประตูเลยเข้ามาอีกแล้วเพื่อนเรื่องนี้คืออะไรอ่ะ
รอบนี้ทอดอีกทอดอีกแน่นอนทอดอีกแน่นอน
ท้อใจไปหมดเลยแต่ไม่น่าใช่ในกล่องมีอาวุธไหมเนี่ยมีอาวุธเลยที่สู้มันได้บ้างไหม
ไม่ใช่ นี่มันห้องเก็บของชัดๆไม่มีอะไรเลยเอาแต่ของไม่มี
โอ้ ยจะก็หวังว่าจะมีอาวุธที่แบบงัดหน้ามาได้อะไรเงี้ยแบบยิงคมงัดหัวคมตั้งไอ้บอลอ่ะแต่ไม่มีเลยช่วยหาแล้วโอ้ยขึ้นตรงนี้มืดเกินตรงนี้ก็ตัน
มันไม่น่ามีนะ อยู่ไหนวะ อะไรเพื่อน ไปอยู่ไหนวะ
ใช่ประตูโอ้ยไม่มีเลยเลย
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรแล้วตายแน่ตายแน่
หรือว่าท็อตหรือว่าท็อตหรือว่าท็อต ท็อตนี่ไงไม่มีอะไรเลยเหรอวะหรือว่ามันมีไม้ที่ทำให้ทะลุไปได้
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน แบบนี้นายลองคิดดู
อะไร
นายลองคิดดูว่าถ้าเป็นนายจะซ่อนกุญแจไว้ที่ไหนนายจะซ่อนกุญแจไว้ไหนใต้บันไดใต้บันไดกางเกงใช่เราจะซ่อนไว้ในกางเกงในซ่อนไว้ทำไมในกางเกงใน
กางเกงใน เออ หรือว่าในใต้บันไดเออไปไม่ได้เอาไหมเอาไหม
ไม่ก็ทำไมฉันจะซ่อนหลังกล่องไม่ก็หลังประตูฉันจะซ่อนแบบที่มันแบบ
เออว่าเจ้าของบ้านต้องซ่อนกุญแจใช่ไหม
ใช่มันจะเป็นต้องซ่อน
หลังกล่องหลังประตูเฮ้ย
หลังกล่องหลังกล่องหลังเอ้ย
หรือว่าหลังประตูมันกำลังพังประตูเหล็กเพื่อนแต่ประตูเหล็กยืนได้นานจริง
ไม่ฉันจะหลังกล่อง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 มีหวยมีหวย
กล่อง สวยไปเลยเพื่อนไปเร็วไปต่อก่อนที่มันจะเข้ามา
มันตามมาแล้วมันตามมาแล้วมันผลักประตูมันผลักมาแล้วมันผลักมาแล้ว
ไป เข้ามาโอ้โห ไปเพื่อนไปเร็วป่าแห่งอนาคตโอ้ยตัน
ไป ติดตันอะไร
โอ้ยมันจะมีซ้ายกับขวาที่ถูกถ้าเราตอบผิดเราตายแน่ชิบหายแล้วมันมาแล้ว
มัน มีแต่คุณมันตันเหมือน
โอ้ย
มันตัน
ขวาตันโอเคตามมาทางนี้ชึบโอเคไป
โอ้ยนายเดาถูกนายเดาถูก
เอาตัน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 อีกตันอีกแล้ว
ไวมาก ตัน ตัน ตันอีก
ทำไมไม่มีทางตันด้วยวะแต่ป่าบ้านเลยมีทางตันเนี่ยเอาตันตันแล้วถูกตันเหมือนส้วมบ้านนายเลยตันขวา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 
ตันอีก มัน ตัน ตัน เอาทางนี้
โอเค
ทางไหนอีก
ตรงนี้ตันตรงนี้ตันทางนี้มาทางนี้ตามมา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 
ตัน เฮ้ย
อุ้ยโอ้ตามมา
มันก็ยังสับสนอยู่มันก็ยังสับสนอยู่
ใช่มันก็รู้เหมือนกันว่ารูมันตันอ่ะทางมันตันโอเคทางนี้มาได้มาได้ตรงนี้ฉันมั่วจัดเลยฉันมั่วจัดเลยฉันผ่านมันรัวตรงมาเลยเพื่อนตรงยาวเลยตรงยาวเลยตรงยาวเลย
ตัน ฉันพวก จะผ่านรัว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 ฉันติด
ตรงยาวเลยตรงยาวเลยตรงยาวเลย
ชิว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 
มันกำลังมามันกำลังมาแล้วไปโว้ยอิสรภาพไม่ใช่บ้านเราดีกว่าเพื่อนทำไมมันเหมือนเรากลับมาที่เดิมปะเนี่ยทำไมป่าเหมือนที่เดิมเลยอะ
ไป ไม่ กลับมาอยู่ในป่าอีกแล้วหรอ
เฮ้ยคุณครับลูกโอ้โหตายแล้วดีกุว่าชิบหายแล้วตายแล้วตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยฝังศพไปนะครับคุณมีปืนด้วยครับมันยิงปืนแล้วกระสุนไปเลยยิงกระสุนไป
ล ง โอ้ ศพขยับ
ไม่ฉันขยับศพเองเพื่อเอาปืนเนี่ย
เอา เส้นมันตึงเส้นมันตึง
ไปไปไป
เนี่ยมันไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยอยู่ไหนอยู่นี่มาอยู่นี่มาอยู่นี่
เฮ้ย
มาอยู่นี่เพื่อนยิงมายิงมายิงมาระวังระวังระวัง
อุ้ย ปืนแม่โคตรดีดปืนแม่โคตรดีด
ระวังระวังระวังยิงยาวด้วยยิงยาวด้วยระวังระวังเฮ้ยมันจะกินฉันแล้วอยู่ไหนเอ้ย
แซมมี่ เรากินนะเพื่อน
เอ้ยฉันยิงมันอยู่ฉันยิงมันอยู่
นาย เรายังไม่ได้ไปเล่นเกมนั้นด้วยกันเลย
เอ้ย เอ้ยได้เลยได้เลยโอ้ยเจ็บเจ็บมันกวนมันกวน
แซมมี่ อย่าเข้าอย่าทำเพื่อนฉันอย่าทำเพื่อนฉัน
เอ้ย เอ้ย
อย่าทำกูด้วยอย่าทำกูด้วยอย่าทำกูด้วย
เอ้ย เอ้ย มันตามนายโยมันตามนายโยถ้าไม่ไหว
ชี้แย่ช็อต
ไปขึ้นต้นไม้มันไม่เก่งแล้วเรามาทางนั้นเรามาเรามาเรามา
ชี้แย่ช็อต ชี้แย่ช็อต
เออเออ
ชี้แย่ช็อตชี้แย่ช็อต
เออ เออพยายามหลบหลังที่มันแคบไว้มันเข้าที่แคบมันเข้าได้มันยื่นมือมามันยื่นมือมาจังหวะนี้แหละเอ้ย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 โอ้โหโดนทุนัดแต่ไม่เจ็บเลยไม่ระคายคือไม่จะไปเล็บรอเพื่อนระวัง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 
มันเข้าได้ ชี้แย่ช็อต
มันตามนายอยู่มันตามนายอยู่มันตามนายอยู่ลูกซองหวังว่ามันจะแรงเข้าหัวมันได้บ้างนะเว้ยเนื้อไหมเนี่ย
จริงทำไมเนื้อมันเหนียวจังวะ
เอ้ยมาเด้เอ้ย
ไม่อัดหัวแม่งเลย
เอ้ย เอ้ย เอ้ยเฮ้ยมันเจ็บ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 แต่วันนี้แหละเพื่อนครั้งสุดท้าย
มาหนีมาหนี ไม่ให้หนีหรอก
ช็อตสุดท้ายแล้วเพื่อน เอาเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ย
ให้มันรู้ซะบ้างว่าคนเล่นพีบีเขาเป็นไง
เราต้องขอบคุณศพคนนี้นะโอเคงั้นเดี๋ยวฉันจะทำหลุมศพไว้ก่อนตรงนี้อะนายเอาศพมาลงมาส่งมายกมายกมายกมา
โอเคโอเค
เฮ้ยตกใจเห็นเท้าศพ
ศพ
ฟังเลยฟังเลยฟังเลยโอเคฟังไว้โอเคกบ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 เรียบร้อยไปเพื่อนไปไปกลับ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 
โอเคไป โอเค ไป
เราจะบอกคุณดูไงดีว่าเฮ้ยฉันเริ่มถ่ายคลิปว่า
แล้วปืนนะ โอ้ยังจะห่วงคลิปอีกเหรอ
โอ้ถ้าเราถ่ายคลิปเราได้เงินเยอะเลยนะเพื่อนโอเคนั้นเดี๋ยวฉันจะไปเขียนหนังสือว่าที่นี่ห้ามมาเพราะว่ามีแต่สัตว์อันตรายสัตว์ไปหมดแล้วก็ถ้าไอ
เออจริงๆ
ที่เราเห็นนายที่เห็นจุดเทียนในบ้านหลังนั้นปะถ้าเราเอาหนังสือไปถ่ายรูปลงเฟซอะไรเงี้ยฉันว่าน่าจะดังอยู่นะเพราะว่าเป็นพิธีกรรมอะไรเงี้ยไม่จะฉากหรอกไปไปไป
มันเขาจะไม่คิดว่าเราจัดฉากเหรอ